สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถาม พอดีผมทำคลิปสอนการใช้งานกล้อง Sony ซี วี สิบ ต่อกับมือถือด้วยสาย usb c-c เพื่อทำการไลฟ์นะครับ ไม่ต้องใช้ capture ต่อสายเส้นเดียวได้เลย คราวนี้ก็มีน้องเข้ามาถามว่า ไอ้สายตัวเนี้ยหาซื้อได้ที่ไหน พอดีดูแล้วมันงงไม่เข้าใจนะครับ แรกก็นึกถึง usb-c ครับ สาย usb-c ก็คือสายที่เราชาร์จตัวมือถือเรา มือถือที่เป็น usb-c ด้วยนะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นก่อนก่อนเนี่ยจะเป็น Micro USB ต้องดูก่อนว่ามือถือเรารองรับ usb-c ไหมนะถ้ารองรับเราก็เข้าไปที่ ตัวพวกตอนผมซื้อเนี่ยผมซื้อตามพวกช้อปปิ้งออนไลน์นะครับแอปส้มบ้าง Lazada บ้างนะครับ ก็กดเข้าไปที่ไอตัว แอป Shopee นะครับตอนนี้ผมแอปส้มเนี่ยของ Shopee ผมก็เลือก search หาเลยนะครับ usb c to C แต่ยี่ห้อส่วนใหญ่ผมใช้ยี่ห้อของตัว Vention นะครับแต่ใคร มีงบว่าซื้อของพวก Ugreen อะไรก็ดีนะไม่มีหลายยี่ห้อนะครับยิ่ง ยิ่งแพงก็ส่วนใหญ่ก็ยิ่งแพงก็ยิ่งดีนะครับ แต่บางทีมันแพงมากก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ เพราะว่ายี่ห้อนี้มันไม่แพงเท่าไหร่แล้วผมก็ใช้งานได้โอเคนะระดับหนึ่งที่ซื้อมาก็ใช้งานได้ นะครับ แต่เวลาต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะบางทีพิมพ์ในเนี่ยพวกนี้มันก็ขึ้นไม่ตรงก็มีนะครับอ่า นะมันมีหลายราคาแต่ผมก็ไอ้พวกนี้ก็พอใช้ได้ละผมก็เลยเอาเลือกเอามานะครับ ก็ลักษณะหน้าตาง่ายๆนะครับอ่า usb-c ก็คือหน้าตาประมาณนี้นะสังเกตไว้นะครับอ่านี่คือหน้าตาอย่างนี้ อ่านะครับก็คือมี มีหัวที่เป็น usb-c ทั้งสองฝั่ง อ่าตัวนี้นอกจากจะใช้ในการไลฟ์สดได้แล้วก็ ของตัวกล้อง Sony ได้เนี่ยก็จะใช้ในการชาร์จ พี ดี ชาร์จนะครับรองรับ พี ดี ชาร์จ ต้อง ถ้ามือถือเรา รองรับ พี ดี แล้วเรามีอะแดปเตอร์ที่เป็น พี ดี นะครับหรือ power bank ที่เป็น พี ดี เนี่ยเราก็จะชาร์จด้วยสายนี้ได้ นะครับแค่นั้นเองเราดูแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรครับให้เลือกหัวตรงแล้วเราก็เลือกความยาวนะครับเวลาจะซื้อเนี่ย ก็เลือกความยาวว่ามันประมาณไหนเพราะว่า ยาวไปบางทีมันก็เกะกะ นะสำหรับคนที่ใช้แบบนอกสถานที่แล้วไปต่อจากมือถือ มือถือเข้ากล้องแบบ อาจจะมีพวก gimbal gimbal พวกกันสั่นอะไรนะครับอ่าอันนั้นก็ไม่ต้องยาวมากแต่ถ้าใครที่ ว่าตั้งมือถือใส่ขาตั้งกล้อง ตั้งมือถือไว้ขาตั้งกล้องตัวหนึ่งตั้งกล้องไปที่ขาตั้งกล้องอีกตัวหนึ่งอ่านะครับเราระยะความยาวเนี่ยยาวหน่อยก็ ห่างกันเยอะๆควรจะซื้อสายยาวๆนะครับแต่ถ้าเป็นผมใช้แต่ผมอย่างผมจะใช้จริงๆผมจะใช้กับโน้ตบุ๊กมากกว่าโน้ตบุ๊กของผมก็มี usb-c ใช้ C to C ได้เนี่ยผมก็จะเลือกเอายาวหน่อยเพราะว่าเราตั้งโน้ตบุ๊กไว้บนโต๊ะแล้วก็เอากล้องไปตั้งไกลๆได้นะครับห่างๆได้ อ่า อ่านะครับ เวลาเลือกเราก็เลือกแค่นั้นนะครับความก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความยาว เพราะยี่ห้อนี้มันไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ ถ้าสั้นๆนะยาวสุด สาม เมตรก็ประมาณแค่ร้อยกว่าบาทเองก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ แอป Shopee Lazada ออนไลน์ต่างๆนะครับ หรือถ้าไปที่ช็อปก็จำง่ายๆก็คือเอาที่มันมีหัว นี่ครับอย่างเงี้ยนะ หัวเป็น ซี โอ ซี สองด้านบอกเขานะครับแล้วก็ดูราคาที่ นะครับ เนื่องจากเราเราไม่ได้เน้นเอามาชาร์จนะครับ ก็แค่ใช้งานนะ ก็แต่จริงๆในสายที่ผมซื้อมาไอ้ยี่ห้อนี้ผมลองชาร์จ พี ดี นะครับลงเข้าโน้ตบุ๊กก็ใช้ชาร์จได้นะครับอ่าก็ลองหาดูนะครับ แค่นี้น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามมาได้นะครับ จะทำคลิปให้ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ